หลังเหตุการณ์ในวันนั้นครับภาครัฐก็มีมาตรการคุมเข้มอาวุธปืนออกมาผ่านมาหนึ่งปีวันนี้มีเหตุการณ์ใหม่เกิดขึ้นอีกหนึ่งเหตุการณ์ก็มีมาตรการใหม่ออกมากำกับควบคุมสิ่งเทียมอาวุธปืนบางข้อบางเรื่องที่เป็นมาตรการออกมานั้นแทบจะเหมือนกันเลยคุณวิลาสินีครับแต่ความต่างของมันคืออะไร
อาจจะต้องแยกให้ชัดเจนนะคะว่ามาตรการที่หลังมาจากเหตุการณ์หนองบัวลำภูเนี่ยคือมาตรการควบคุมอาวุธปืนซึ่งเป็นปืนจริงๆแต่ว่ามาตรการเมื่อวานนี้ของกรมการปกครองเนี่ยคือมาตรการควบคุมสิ่งเทียมอาวุธปืนค่ะ ส่วนหนึ่งปีที่ผ่านมานะคะมาตรการนี้บังคับใช้ได้ผลหรือไม่นะคะก็อาจจะต้องดูกันที่ผลงานค่ะคุณผู้ชม เริ่มต้นจากที่มาตรการที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานะคะอดีตนายกรัฐมนตรีประกาศหลังเหตุการณ์หนองบัวลำภูสรุปแบบสั้นๆนะคะคือมาตรการ เข้มงวดกวดขันอาวุธปืนและกระสุนผู้ยื่นขอครอบครองต้องมีใบรับรองสุขภาพจิตและหากเป็นปืนสวัสดิการก็ต้องได้รับการรับรองจากผู้บังคับบัญชาค่ะ ส่วนสองข้อท้ายนะคะที่เคยประกาศไว้แล้วก็เชื่อมโยงถึงสิ่งเทียมอาวุธปืนคือเรื่องของการกวาดล้างจับกุมอาวุธเถื่อนค่ะและการซื้อขายออนไลน์อย่างจริงจังรวมถึงการทบทวนกฎหมายให้มีความทันสมัยมากขึ้นค่ะ เราพบข้อมูลของสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะว่าผลการดำเนินการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนในช่วงสามเดือนแรกหลังออกมาตรการเหตุการณ์หนองบัวลำภูคือระหว่างวันที่หนึ่งตุลาคมถึงสิบห้าธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีการจับกุมผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับอาวุธปืนและวัตถุระเบิดรวมกว่า สองหมื่นเก้าพัน คดี ผู้ต้องหา สองหมื่นเจ็ดพัน คนยึดอาวุธปืนได้มากกว่า ห้าพัน กระบอก ขณะที่ในเดือนสิงหาคมที่ผ่านมาค่ะมีรายงานว่าสตช.ทำลายอาวุธปืนของกลางทั่วประเทศตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมถึงสามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาไปแล้วทั้งสิ้นกว่า สองพัน กระบอกค่ะ กว่ากว่า เจ็ดหมื่นสองพัน กระบอกค่ะคุณผู้ชม แต่หนึ่งปีที่ผ่านมานะคะเรายังไม่เห็นความชัดเจนเรื่องกฎหมายที่ระบุไว้ว่าจะต้องทันสมัยมากขึ้นจนกระทั่งเหตุการณ์ผู้ก่อเหตุวัย สิบสี่ ปีที่สยามพารากอนเมื่อวานเราได้เห็นมาตรการอย่างเร่งด่วนนะคะโดยกรมการปกครองที่น่าสนใจก็คืองดออกใบอนุญาตให้นำเข้าหรือค้าบีบีกันแบลงก์กันและสิ่งเทียมอาวุธปืนทุกชนิด ให้ผู้ครอบครองขึ้นทะเบียนกับกรมการปกครองและรายงานผลการกวาดล้างเพจออนไลน์ซื้อขายอาวุธปืนเถื่อนและสิ่งเทียมอาวุธปืนทุก สิบห้า วันค่ะ ทันทีที่มาตรการนี้ออกมานะคะพบว่าโลกออนไลน์เนี่ยมีคนมาแสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลายเช่นในทำนองที่ว่าหากขออนุญาตยากจะทำให้ปืนเถื่อนเนี่ยเยอะขึ้นขณะที่บางคนค่ะมองว่างดนำเข้าก็เป็นทางออก หรือใน TikTok ของ ThaiPBSNews เองนะคะก็มีคนมาแสดงความคิดเห็นเช่นกันว่าต่อให้ไม่มีแบงก์กันก็มีปืนไทยประดิษฐ์เป็นการแก้ไขปัญหาที่ปลายเหตุ ทีมข่าวของเรานะคะยังติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของร้านขายบีบีกันและแบงก์กันรายหนึ่งบอกว่ามาตรการนี้กระทบกับตลาดบีบีกันและแบงก์กันแน่นอนแต่การควบคุมที่ได้ผลคือควบคุมการจำหน่ายกระสุนปืนมากกว่าหรือไม่ค่ะ
ที่เขาพูดประกาศมาว่าจะยกระดับก็อยากให้ยกระดับเฉพาะแบงก์กันก็ได้นะฮะ ส่วนบีบีกันเนี่ยมันส่งผลกระทบต่อผู้เล่น ผู้เล่นที่เขาเล่นกันเป็นกีฬาจริงๆนะครับผม ก็เล่นในกีฬาพวกนี้ถ้ามันยากขึ้นอ่ากีฬาเหล่านี้ผมก็ไม่แน่ใจทิศทางจะเป็นแบบไหนนะครับยากขึ้นอาจจะดีอาจจะมีคนแบบอยากได้เพิ่มมากขึ้นก็ได้เป็นไปได้หรือว่าอาจจะไม่เล่นเลยก็ได้ ต่อให้แบงก์กันเรามีคนไปดัดแปลงแล้วก็สามารถยิงได้จริงๆหรือว่ายิงได้ ดีกว่าปืนจริงนะครับสมมตินะ มันก็ไม่สามารถยิงได้เพราะว่ามันไม่มีกระสุนเพราะฉะนั้นต้องตั้งคำถามใหม่นะครับว่ากระสุน หลุดมาจากตรงไหนทำไมมันหาซื้อง่ายขนาดนั้นนะครับ
แต่ในอีกมุมหนึ่งค่ะคุณผู้ชมทีมข่าวเราเนี่ยพบว่าในตลาดใต้ดินหรือว่ากลุ่มลับออนไลน์ต่างๆยังมีการซื้อขายปกตินะคะโดยไม่มีการลงทะเบียนหรือว่าขอบัตรประชาชนแม้ว่ามาตรการซื้อบีบีกันแบลงก์กันเนี่ยจะต้องแนบบัตรประชาชนนี้จะถูกบังคับใช้มาตั้งแต่ปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ อย่างนี้เป็นตัวอย่างการสนทนาในกลุ่มลับผ่านแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะมีสมาชิกมากกว่า สี่ร้อย คนเมื่อวานนี้ในกลุ่มนี้ยังมีการประกาศขายแบลงก์กันแถมระบุดัดแปลงแล้วด้วยหรือบางโพสต์เนี่ยมีการประกาศขายแบลงก์กันที่ซื้อมาอย่างถูกต้องแต่ผู้ซื้อไม่จำเป็นต้องใช้บัตรประชาชนประกอบการซื้อเพียงแค่ทดสอบการใช้งานผ่านคลิปตกลงราคาก็สามารถจัดส่งได้เลยในมุมของนักกฎหมายเนี่ยเขามองว่ามาตรการควบคุมที่จะเปลี่ยนสถานะบีบีกันและแบลงก์กันจากสิ่งเทียมอาวุธปืนเป็นอาวุธปืนอาจจะมีผลกับปืนเถื่อนและตลาดใต้ดินค่ะ
แบลงก์กันเนี่ย มันไม่ใช่สิ่งผิดกฎหมายและสามารถตรวจสอบได้ เนื่องจากมีการขออนุญาตการจำหน่ายและนำเข้าเพราะฉะนั้นเมื่อ เอ่อรัฐ จะออกระเบียบว่าห้ามนำเข้าหรือทำให้เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ของที่มันมีอยู่ มันก็ต้องลักลอบจำหน่ายกัน หรือนำเข้านะครับมันก็จะมากขึ้นจากที่มีมากอยู่แล้วก็จะมีมากขึ้นกว่าเดิมครับ
ส่วนมาตรการระยะยาวนะคะเมื่อเทียบกับปีที่แล้วที่ให้กรอบไว้เพียงกว้างๆว่าต้องทบทวนกฎหมายที่มีความจำเป็นให้มีความทันสมัย การหารือที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวานนี้ค่ะถือว่ามีความชัดเจนและทันสมัยรวมถึงเป็นรูปธรรมมากขึ้นเพราะมีการระบุชัดเจนเลยนะคะว่าต้องแก้ไขพรบอาวุธปืนปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ กำหนดรายละเอียดไว้ทั้งหมดเนี่ยห้าข้อด้วยกันเช่นกำหนดความหมายบทนิยามของคำว่าสิ่งเทียมอาวุธปืนไม่ให้รวมถึงบีบีกันและแบลงก์กันอีกต่อไป ผู้ขออนุญาตซื้ออาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนต้องมีใบรับรองแพทย์เรื่องสุขภาพจิตประกอบในการยื่นคำขอด้วยค่ะ เรื่องนี้นะคะกระทรวงมหาดไทยในฐานะหน่วยงานหลักจะต้องเสนอยกร่างแก้ไขกฎหมายเพิ่มเติมโดยมีเนื้อหาตามที่หารือกันไว้นะคะเพื่อผลักดันให้เข้าสู่การพิจารณาของที่ประชุมสภาค่ะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะคุณอนุทินเองเขาก็ได้ออกมาพูดแล้วอย่างข่าวก่อนหน้านี้ที่บอกว่าน่าจะทำได้เรื่องของการแก้ไขกฎหมายอาวุธปืนและก็น่าจะเสร็จสิ้นในรัฐบาลนี้ค่ะคุณวันวิสาคุณเจษฎาคะ
ต้องรอติดตามนะครับกฎหมายนี้เนี่ยร่างมาตั้งแต่ปี สองสี่เก้าศูนย์ กี่สิบปีมาแล้วก็สมควรแก่เวลาที่จะต้องแก้ไขให้ทันยุคทันสมัยนะครับขอบคุณครับคุณวิลาสินีครับ